สบายดี FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องชมพู่กะได้แบบมีโอกาสเนาะ มาถ่ายคลิปเพื่อทุกคนเบิ่งวิถีชีวิตของสาวภูไท ว่าสาวภูไทเฮ็ดพิเลอแหน่ แต่ละมื้อมีพิเลอแหน่ กะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะทุกคน ตอนนี้น้องชมพู่กำลังดังไฟสิเฮ็ดกินไปเฮือพ่อเฮือแม่อยู่ฮ้านเนาะทุกคน มื้อนี้น้องชมพู่กะสิเฮ็ดแนวกิน ว่าสิพันข้าวปุ้นทุกคน เฮ็ดพันข้าวปุ้นไปสู่พี่น้องกินอยู่ฮ้านพุ้นละทุกคนเอ้ย เฮือนฮกกะอย่าว่ากันเด้อทุกคน น้องชมพู่กะหากะมาแต่โฮงเฮียน หักไม้อ้อยไฟทุกคนเลย ไฟกะติดพอดีเนาะทุกคน เฮากะสิมาโคซี้นหมู ตั้งหม้อเลย เอาน้ำมันเสิร์ฟจักหน่อยทุกคน แล้วกะเจียวกระเทียมให้มันหอมหน่อยหนึ่ง แล้วกะเอาซี้นหมูลงทุกคน ເອົາຈອງໃຫຍ່. ກະເອົາຊີ້ນໝູລົງເລີຍ. ຕັກນ້ຳມາເລີຍ ບີບນ້ຳມາເລີຍ. ໃສ່ລະອັນໄປເອົານ້ຳມາເສີທຸກຄົນ. ຕ້ອງເສີນ້ຳ. ເຮົາກະຊິໄປເອົາເຄື່ອງປຸງຢູ່ທາງຫຼັງມາເສີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເສີນ້ຳປາ ແລ້ວກະເສີ ເຂົາເອີ້ນ ຈັກເຂົາເອີ້ນຊອດເນາະທຸກຄົນ ຊອດ ຊອດດຳ ເສີແປ້ງນົວ ຕາມໃຈມັກເດີທຸກຄົນ. ເຮົາກະຊິເສີຫຼາຍແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັກກິນໂນໆແຊບໆເນາະ. ອັນນີ້ກະນ້ຳຕານ. ເສີແມັກກີ້. ລືມເສີລົດດີທຸກຄົນເດ້ ເສີລົດດີ ເສີໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນ ຢ້ານເຄັມ.
เก็บไปไว้ก่อนทุกคน ว้าหอมหอมทุกคนเลย เป็นตาแซ่บ นี่ทุกคน ซอยแล้วก็ล้างทุกคน ไก่น้อยเพิ่นก็เฮามา หาตอดกินข้าว ตอนนี้น้องชมพู่ก็ฮอดหาดแล้วทุกคน สิมาซอยลูกชิ้นบัดนี้ เสียงก็สิดังแน่เนาะทุกคนเพราะว่า ทางนั้นเขาสิเข้าทุกคนเอ้ย หลังจากที่เฮาเตรียมเครื่องซอยผักซอยลูกชิ้นพี่เลอะแล้วแล้วก็เฮาก็สิมาเอ็ดแจ่วเนาะทุกคนน่ะ เอ็ดแจ่วมะโถเนาะทุกคนแจ่วมะโถดิบ เด้ ต้ม น้ำมาเล่น เสียงก็สิดังแน่เนาะทุกคนเพราะว่าถ้าละปิดครบสีเลย เฮาก็สิมาเสิร์ฟมาเล่นเลยเนาะทุกคน แล้วละทุกคน หากะปิดคุกซี่ทุกคนเอ้ย ป้า แซ่บทุกคน นี่กะเอ็ดแล้วแล้วเนาะทุกคนเด้ ฝีมือน้องชมพู่พู้น ป้าโธ่ เป็นตาแซ่บทุกคน พู้น พันข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะ เด้ ป้าโธ่ บ่แล้วมาเบิ่งกินหลายๆ คนเนาะ สิมากินให้ทุกคนเบิ่งเนาะเด้ ป้าโธ่ ห่อทุกคน เอาผักกะหล่ำห่อ เสิร์ฟหลายๆ อย่างทุกคน สิล้มป้าน้องชมพู่อยู่บ่นี่ แซ่บทุกคน เอ็ดเอง แซ่บเอง พันข้าวปุ้น
บอกไปตั้งขาย น้ำจิ้มแบบแซ่บมาก
ยืดตาพักมา ยืดมีทำจากอย่าง
อย่างบุ้
มา
คือว่า ขออนุญาตทุกคนกินคำใหญ่ๆ เพราะว่าต้องได้เอ็ดคำใหญ่ๆ ทุกคน ผักอันนี้จักคนไทยเอิ้นแนวใดทุกคน แต่ว่าบ้านน้องชมพู่เขาเอิ้นผักอีเลิด
ป้ามันนี่แหละ
แซ่บเนาะ
แม่มา แม่ไป
ไม่มี
อิ่มแล้วเนาะทุกคน คลิปนี้กะสิหมดลงเท่านี้เนาะทุกคน ถ้าเผอมักกะฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามน้องชมพู่แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชมพู่เอ็ดคลิปต่อๆ ไปทุกคน บ๊ายบาย